ท่านผู้ชมนะคะ ชุดค่ะเป็นชุดนะคะมีชุด เล็กแล้วก็อันนี้จะเป็นน่าจะเป็นชุดใหญ่ค่ะท่านผู้ชม ตัวแป้งนี้จะเป็นรสชาติเหรอคะพี่หรือว่าจะเป็นยังไงพี่เป็นสตรอเบอรี่เป็นมะพร้าวคือเป็นกลิ่นเหรอคะ อ๋อเป็นกลิ่นนะคะ อันนี้เป็นไส้อะไรพี่บลูเบอร์รี่อืม หอมบลูเบอร์รี่มากค่ะท่านผู้ชมบลูเบอร์รี่ใบเตยค่ะ
ขนาดหน้าเราก็น่ามีใช่ไหม เออก็จะดำเลย
อืม
หน้าหน้า
อร่อยค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านสายไหมนะคะวันนี้เรามาแนะนำร้านที่งานอ่าพระพุทธบาทนะคะท่านผู้ชมนะคะเป็นงานจอมพลปนะคะของจังหวัดสระบุรีนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศในร้านนะคะท่านผู้ชมนะคะเป็นร้านสายไหมนะคะอยุธยานะคะ พระนครนะจ๊ะมีใบเตยเผือกมะพร้าวสตรอเบอรี่ค่ะท่านผู้ชมน่าทานมากนะคะร้านนี้น่าสนใจมากค่ะท่านผู้ชมนะคะเดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศในร้านค่ะ อันนี้จะเป็นตัวแป้งนะคะท่านผู้ชมนะคะ เป็นชุดค่ะเป็นชุดนะคะมีชุด เล็กแล้วก็อันนี้จะเป็นน่าจะเป็นชุดใหญ่ค่ะท่านผู้ชม โรตีสายไหมนะคะสี่สิบบาทสามชุดหนึ่งร้อยบาทค่ะ สวัสดีพ่อค้าด้วยนะคะพี่
ครับ
สวัสดี <laughs> ค่ะอันนี้พี่เปิดร้านกี่โมงคะงานนี้
อันนี้ประมาณบ่ายสอง
บ่ายสองอืม อยู่ถึงกี่โมงคะพี่
ประมาณเที่ยงคืนนะ
เที่ยงคืนนะคะเรื่อยๆเลยโอเคค่ะ
เรื่อย พ่อค้าอาจจะล่อไปหน่อยนะ
จ้ะหล่อไปหน่อยค่ะท่านผู้ชม <laughs> โอเคค่ะอ่าที่แป้งจะมีเป็นสี่อย่างนะพี่นะ
มีใบเตยสตรอเบอรี่เผือก
จุด ค่ะ โอเค ใบเตยสตรอเบอรี่มะพร้าวอ่อนแล้วก็เผือกนะคะอืม
ลองทำได้นะ
เหนียวหนึบเลยนะคะ <laughs> ไม่น่าไหวครับพี่
ไหวไหม มากันดูเขามาช่วยกันทำเนี่ยช่วยกันทำหน่อย
อันนี้ก็คือจะออกงานนะพี่
ครับออกงาน
ไม่ได้มีที่ประจำนะคะ
ไม่มี
โอเคค่ะ
ออกทำงาน
ออกงานนะคะท่านผู้ชม
อาจจะเจองานนะบ่อย
ค่ะ อันนี้มีส่งออนไลน์มีอะไรไหมคะพี่ ไม่มีนะอ๋อโอเคค่ะ จ้า อ๋อโอเคค่ะ ค่ะ อันนี้พี่มาจากไหนกันคะพี่ ชัยนาทนะคะอ๋อ จ้า
เรียนวิทยามา
อืมเรียนอยุธยามาก็เลยได้สูตรอันนี้นะพี่ <laughs> โอเคค่ะ อันนี้ไปงานไหนต่อพี่
ไปไหนต่อนะ
งาน นกเหรอคะ
งานนกกระทง
งานนกไม่ได้ไปค่ะท่านผู้ชม อ๋อจ้ะ
งานปลาทู
ค่ะ โอ้ไปไกลเหมือนกันนะพี่
ไกลทั่วประเทศ
โอ้ทั่วประเทศค่ะท่านผู้ชมนะคะใครเห็นร้านพี่เขาก็อุดหนุนกันด้วยนะคะ งานที่นี่ก็มีเก้าวันค่ะท่านผู้ชมนะคะ
เก้าวัน
ยังเหลืองานอีกตั้งหลายวันนะก็มาเดินอุดหนุนกันได้เลยนะคะ ตัวแป้งนี้จะเป็นรสชาติเหรอคะพี่หรือว่าจะเป็นยังไงพี่เป็นสตรอเบอรี่เป็นมะพร้าวคือเป็นกลิ่นเหรอคะ
อืม
อ๋อเป็นกลิ่นนะคะท่านผู้ชม สดใหม่นะคะท่านผู้ชมรับประกันนะคะ
อร่อยแล้วพ่อค้าก็หล่อด้วยนะ
อ่าพ่อค้าก็หล่อด้วยนะคะอันนี้ขายมาแล้วกี่ปีครับพี่
ขายมานานแล้วยี่สิบปีได้นะ
ยี่สิบปี
ยี่สิบปีแต่ไม่ได้ใส่แนวนี้ไง
โอ้ยี่สิบปีแล้วค่ะท่านผู้ชม
แต่ก็มาเที่ยวกันเยอะๆเนาะ
ค่ะ
ตามพ่อค้าลิงแล้วกัน นะก็เมียลิงตัวเล็กๆไง
อันไหนพี่
เรียกเมียลิงตัวเล็กๆก็จำหน้าแม่ค้าไว้
อ๋อ <laughs> จำหน้าแม่ค้าไว้นะคะกับพ่อค้านะคะ
นะ
น่าจะมีร้านเดียวกับท่านผู้ชมนะคะ
ท่านเดียว
เห็นเห็นเห็นต้องดูซูมไปที่อักขระอักขระ
คืออะไรอะพี่
ยันไงคะ
ยัน
ลงยัน
ลงยัน
ลงยันที่หน้าลิง
เห็นลงยันหน้าลิงไหม
เห็น
เออมีอักขระเลยนะ
<laughs> นี่ค่ะท่านผู้ชม <laughs>
อันนี้หลวงพ่อบุรพา
อืม
พ่อเจิมให้มา
อ๋อเจิมให้นะคะ ขายดีๆแป้งมันนึงกิโลอะพี่
นะ แป้ง
แป้ง
ขายดีๆก็ประมาณยี่สิบโล
โอ้ยี่สิบโลท่านผู้ชม
อ่าตอนนี้มันก็ต้องโทษเศรษฐกิจอ่ะ
จ้ะตาม
ทางกระแส
จ้ะตามตามเศรษฐกิจจ้ะท่านผู้ชม
ทางเศรษฐกิจ คนรายได้น้อยลงเนาะ
จ้ะ ฉีดอะไรอะพี่
อันนี้น้ำไม่มันติด
อ๋อไม่ใช่น้ำมันนะพี่
มันร้อน ไม่ใช่น้ำธรรมดานี่แหละ
จ้ะ
มันร้อนจัด
อ๋อไม่ให้ติด
น้ำมนต์น้ำมนต์
เล่นของนะท่านผู้ชม
น้ำไม่เฉย
<laughs> หอมมากนะคะท่านผู้ชมหอมนะคะ
ลูกค้าชอบเขินกล้องลูกค้าไม่เข้าหรอกส่วนใหญ่คนนะจะเขินเออไม่ต้องซีไม่ซีเรียสไม่ซี
<laughs>
ใหม่มาไว้ก่อนได้นะ
ยี่สิบกว่าปีนะคะท่านผู้ชมไม่ธรรมดานะคะ ขายมานานแล้วค่ะ
ส่วนใหญ่จะออกตามงานเนี่ยไปทุกจังหวัดเลยเนี่ย
ค่ะ จ้ะอืมไปทั่วเลยนะคะ
ไปทั่ว เพชรบูรณ์ก็ไป
จ้ะ
แต่ถ้าไปพ่อค้าก็โทรออกหมดนะไม่ต้องกลัว
แวะได้เลยค่ะท่านผู้ชมนะคะ ถ้าเห็นนะคะแวะอุดหนุนได้เลยค่ะ
จะวอล์กไม่กลัว ปลอดภัยแน่นอน เอาไปยังดีไม่รู้ แถวจะวอล์ก
สีเขียวนี้จะขายดีเหรอคะพี่
ขายดี
อ๋อ
แต่อันนี้อร่อยนะสตรอเบอรี่อร่อย
ค่ะ จ้ะ
หอม
สตรอเบอรี่จะหอมนะพี่เนาะ
แต่คนมันกินติดไง
จ้ะ
มันติดมันติดเดิมๆอยู่อย่างเงี้ย
อืม อันนี้คือเป็นเดิมๆดั้งเดิมสีเขียวของเราค่ะ
ดั้งเดิม ไม่สีขาว
มีเขียวมีขาวนะคะพี่
เขียวขาว
ค่ะ
ดั้งเดิมนะ
จ้ะดั้งเดิม
เดิม แป้งมันก็ตีเนี้ย
นุ่มๆนะพี่ กินดิบไม่ได้นะพี่
ก็ระวังขี้แตกอย่างเดียว
<laughs> ไม่ได้นะ มันแบบเด้งๆดึงๆแบบน่ากินนะคะท่านผู้ชม
รับไปแล้ว ไปจ้ะ
อันนี้นะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ ไปได้มาแล้วค่ะ สดๆร้อนๆนะคะ ไปแล้ว อืม
หน้าไปเลย
อืม อันนี้เป็นไส้อะไรพี่
เราจะไม่เจออะไรหน้าตู้
บลูเบอร์รี่ อืม หอมบลูเบอร์รี่มากค่ะท่านผู้ชม บลูเบอร์รี่ใบเตยค่ะ
อ่า
อืม
เขาบอกหน้าเราก็หน้าลุงไม่ได้อา
<laughs>
แต่ก็อย่าดังเลย
อืม
เออหน้าหน้าหน้าลุง
อร่อยค่ะท่านผู้ชม แป้งนุ่มมากค่ะ อืม บลูเบอร์รี่หอมมากนะพี่ ถ้าเป็นสตรอเบอรี่ก็จะเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่ใช่ไหม
นี่เลย
อ๋อ อืม อร่อยค่ะท่านผู้ชม อืม เนี่ยค่ะ
น้ำน้อยขวด
อืม ปกติอะเคยกินแต่สีอะไรอะ ใช่พี่ อืม ตัวแป้งบางหอมค่ะท่านผู้ชมแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรพี่ไส้เหรอ
ใช่บลูเบอร์รี่
ไส้ตัวไส้เนี่ยค่ะท่านผู้ชมจะหวานพอดีไม่ได้หวานมากนะคะ แล้วก็เป็นอ่าจะมีความหอมของบลูเบอร์รี่ค่ะแล้วก็ใบเตยนะคะ อืม อร่อยกว่าท่านผู้ชมสมกับที่ขายมายี่สิบกว่าปีนะคะ อืม อร่อยพี่ หอม แล้วสีขาวหอมไหม
มันแล้วแต่คนชอบ
เนาะ
ไหนใหม่มันเอาไว้ก่อนได้จ้ะ จะบอกเลยนะ
ค่ะสำหรับใครนะคะที่มาเดินงานนะคะหรือว่าเห็นที่ขายตามงานนะคะก็สามารถมาอุดหนุนได้เลยนะคะท่านผู้ชมส่วนงานนี้นะคะอยู่อีกตั้งหลายวันนะคะท่านผู้ชมถึงวันที่สิบเลยนะคะ เขาเรียกเต็มๆว่างานนะพี่จอมพลปใช่ไหม อำเภอพระพุทธบาทค่ะท่านผู้ชมจังหวัดสระบุรีนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่มากนะคะพี่ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่ ขอบคุณทุกการรับชมและติดตามนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ